ปังเวอร์ ดาราหนุ่มดังเปย์ครอบครัวออกรถหรูป้ายแดงคันที่สองของปี อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของบอยโชคชัยบุญวรเมธีและภรรยา กิฟ ภัควลัน ทั้งคู่มีทายาทด้วยกันสองคนแล้วทุกอย่างลงตัวมากๆหยิบจับทำอะไรก็ปังไปหมด จนกระทั่งล่าสุดหอบเงินออกรถหรูได้อีกคันนับว่าเป็นคันที่สองแล้ว หลังเพิ่งออกรถหรูไปเมื่อเดือนมีนาคมโดยล่าสุดหนุ่มบอยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแอดบอยโชคชัย เผยภาพสุดแฮปปี้พร้อมหน้าภรรยาและลูกไปรับรถหรูพร้อมแคปชั่นระบุว่า สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะอ้วนเห็นบ่นว่าอยากได้คราวนี้คงบ่นน้อยลงแน่ๆตัวเบาเลยแอดฟาควา แอดดาวินทีเบบี้ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์แสดงความยินดีจำนวนมาก